เพราะนั้นต่อเนื่องกับเรื่องนี้เลยนะฮะ Miss Thailand World 2016 ตอนนี้เหลืออีกแค่ 2 สัปดาห์แล้วครับจะถึงวันตัดสินแล้วนะฮะวันก่อนก็ได้มีการแข่งขันในรอบ Fast Track ฮะเรียกว่านางงามทางด่วน ก็จะมีสิทธิ์เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติฮะในรอบ Fast Track นี้กฎกติกามารยาทนะฮะการแข่งขันในปีนี้มี 3 ประเภทครับก็คือความสามารถด้านการเดินแบบครับในปีนี้นี่ก็บอกได้เลยว่าสาวงามทั้ง 30 คนเนี่ยลงมาในโหมดนี้กันครบเลยทีเดียว
ค่ะ
โชว์ลีลาสับขากันชึบชับกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ยังมีอีกสาขาครับคือนางงามอุทิศตนเพื่อสังคมครับปีนี้ลงแข่งขันกันแค่ 18 คนนะฮะอีก 12 คนไม่ได้อยากอุทิศตนเพื่อสังคมนะฮะ ก็กิจกรรมน่าสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นสอนหนังสือเด็กสอนว่ายน้ำมีไปให้ความรู้ชาวบ้านเรื่องการเผาป่าทำฝายชะลอน้ำทำหน้าที่เป็นพยาบาลช่วยเหลือผู้ป่วยรวมถึงเป็นล่ามภาษาให้กับผู้ป่วยชาวเมียนมาที่โรงพยาบาลด้วยนะฮะสาขานี้มี 18 คนครับ ที่น่าสนใจอีกสาขาครับก็คือเป็นสาขาความสามารถพิเศษครับซึ่งก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวทั้งชุดทั้ง prop ส่วนใหญ่จะเป็นการโชว์ความสามารถพิเศษด้านเป็นด้านร้องเต้นเล่นรำอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ที่น่าสนใจนี่ต้องยกให้ 3 หมายเลขนี่เลยฮะเริ่มต้นจากหมายเลข 18 น้องพลาวฮะเป็นการโชว์แสดงละครเวทีนะครับ หมายเลข 21 น้องไดครับนางงามใสๆเธอมาโชว์เล่านิทานครับ2ภาษาเป็นการเล่านิทาน2ภาษากรรมการนี่ก็เคลิ้มเพลิดเพลินเลยทีเดียวกับกลายเป็นเด็กอีกครั้งฮะแต่ที่คึกคักเพลิดเพลินสุดๆครับหมายเลข 29 ฮะน้องเมโลดี้โอ้โหดูจากภาพนะฮะเธอยกทีมสตันแมนมาโชว์ฟันดาบศิลปะการต่อสู้เรียกว่าบู๊กันสนั่นเวทีฮะกรรมการจากฟังนิทานอยู่ตอนนี้ก็ต้องหาวิธีการหลบเอาตัวรอดนะฮะเพราะว่าอาจจะโดนลูกหลงจากทั่วทุกทิศทางนี่แหละฮะต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งมีความสามารถกันทุกคนนะครับผู้ชนะทั้ง3ประเภทเนี่ยก็จะมีการประกาศผลกัน ในวันตัดสินครับคือวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เปิดให้คุณผู้ชมทางบ้านครับได้ร่วมโหวตรางวัล Miss People Choice กันแล้วนะครับบอกช่องทางโหวตกันก่อนเลยนะฮะก็โหวตได้2ช่องทางโหวตได้2ช่องทางนะครับทาง
ค่ะ
SMS นะครับพิมพ์ MTW ครับแล้วก็ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวด 01 ถึง 30 นะครับส่งมาที่ 4838433 ครับหรือจะโหวตทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ นี่แหละฮะก็เป็นเรื่องราวการประกวด Miss Thailand World 2016 นะฮะ ก็ยืนยันนะฮะว่าโปร่งใสด้วยความสามารถนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ สาวๆนี่ก็ต้องโอ้โหต่อสู้ฟาดฟันกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะฮะก็จะได้มงจากเวทีนี้มาว่าอย่างนั้น นี่ครับเป็นไงฮะคุณเอกราชคนไหน
อยากให้น้องคนที่แบบฟันดาบเก่งๆมารายการเราจังเลย
ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นที่น้องมา
เคยมาด้วยใช่ไหม
ใช่น้องเป็นนักกีฬาเพาะกาย
วันหลังมาวันที่น้ามาเนี่ย แล้วให้ยีน้าออกไปเป็นแบบอะแล้วให้น้องฟันฟับฟับฟับเนี่ยดีไหม
เกรงว่าผมจะกลายเป็นเป้าหมายในการต่อสู้ของเธอนะฮะดูนะครับคุณฟันกันไฟแลบกันเลยทีเดียวเรียกว่าเล่นจริงเจ็บจริงนั่นถีบเข้าไป
เนี่ยดูกูฟันยับเลยฮะ
ดูฮะ
ค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยน้ากล้าไหมเนี่ยไปเป็นคนเนี้ยไปเป็นสตันแทนเนี่ยได้ไหม
โอ้โห โอ้โหเกรงว่าจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร
เนี่ยอย่างเงี้ยดูเนี่ย
ดูฮะถ้าเตะถ้าต่อยอย่างไร้ความปราณี
วันนั้นน้องมาในรายการเราก็มีโชว์ค่ะ
โอ้โหโหดจริง
แต่วันนั้นรู้สึกจะเป็นแม่ไม้มวยไทยนะ วันนั้นไม่มีดาบ
ฮะ
เอาคนหลังเอาดาบมาวันที่น้ามานะ
<laughs> คุณเอกราชนี่คิดร้ายกับผมตลอด